Mae yuwaree channel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ยุวรีสิพาพี่น้องมาเอาอาหารให้หอยเชอรี่ของแม่ยุวรีเนาะพี่น้องเบิ่งหลายบ่หอยแม่ยุเบิ่ง เพิ่นไข่ อ้าว <laughs> ไข่เต็มแต่ละเช้า แม่ยุวรีสิเอาอาหารมาไว้ให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นกินตลอดเวลาเนาะแม่ยุวรีสิเอาให้เพิ่นตอนเช้าค่ะพี่น้องเบิ่งโลด ไข่เต็ม แม่ยุยังบ่เก็บจ้ะมื้อนี้ เพิ่นจะเกาะอยู่ตามขอบ ฟังทางนี้ก็หลายค่ะพี่น้อง แหน่แม่ยุวรีเอามาให้นะ เห็นบ่ ยังบ่หลายเด้พี่น้องไอ้นี่ยังแต่เศษน้อยๆ เศษน้อยๆตามมัน มื้อนี้แม่ยุวรีสิพาเอาผัก ผงชูรสให้โอ๊ย พี่น้องหัวซักหัวขวมซะเนาะอันนี้บ่น้อยอันนี้ บ่อนุบาลหันกำลังบ่อนุบาล นี่บ่อน้อยเพิ่นกินผักชูรสน่ะกินดีดี ผักชูรสแม่ยุวรีหามาแล้วไก่กับมักหอยกับมักค่ะพี่น้อง แม่ยุวรี ที่ตั้งพี่น้องไว้ ตั้งไว้ทางใดล่ะแม่ยุวรี ย่านไก่ย่าง นะ แม่ยุวรี สิพาพี่น้อง ตั้งวันนี้ สิพาพี่น้องเอาอาหารให้เพิ่น อันนี้ผักตำลึงจ้ะเพิ่นก็มักคือกัน แม่ยุสิถิ่มลงเลย ผักตำลึง อันนี้เป็นผักชูรส ผักผงชูรสหรือ เนี่ยก็เม็กซิโกคะน้าเม็กซิโก แต่ละพื้นที่เพิ่นห้องบ่คือกันเนาะพี่น้อง ดูสิอ้อมเอา ใส่ให้ทุกแก่ กินเก่งบ่เก่งพี่น้องเอ้ยแม่อยู่ว่าเอาจอกมาไว้ให้เพิ่นไข่ว่าซาน ก็เรากินจนเกลี้ยง บ่น้อยใบ ที่มันหล่นไก่ตอดได้นี่มันเลยหล่น บ่น้อยนี่ว่าแจเดียว แต่ว่าแจนี้เพิ่นก็มาตอมอยู่หลายอยู่ได้ล่ะ ลงคือกันล่ะแจนี้ก็ได้ ว่า ไก่ก็มักกินหอยก็มักกิน สุกลงให้เพิ่นจมน้ำ แต่ว่าเอาไว้จังไดเพิ่นก็ปีนกินจนเบิดคือเก่าล่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นอาหารเสริมเพิ่นหัวอาหารแล้วก็ข้าว แล้วก็ หัวอาหารปลาดุกห้ำข้าว แม่ยูเฮ็ดเป็นก้อนเป็นก้อนสิถิ่มไว้ เป็นอาหารเสริมเพิ่นเพราะว่าแม่ยูเฮ็ดให้หอยจูบ เดี๋ยวบัดนี้แม่ยูสิพาเอาไปให้หอยจูบ พาพี่น้องไปเบิ่งหอยจูบแม่ยุวรี เหลือ6ก้อนเอาไปให้หอยจูบ พาพี่น้องไปเบิ่งกัน อย่าฟ้าวหัวซักหัวขวมเด้อ แม่ยูสิพายาง รอบๆ ตรงนี้เป็นหอยจูบ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งก่อนเพิ่นขึ้นมาเกาะตามข้างๆ นะ ตรง หอยจูบ อยู่ข้างๆเห็นอยู่บ่พี่น้อง มืด เอาไข่ผำซุ้มเขียวๆนี่เป็นไข่ผำเอามา ไว้สิเบิดแล้วพี่น้องมึงแน่หันจากไข่ผำหลายๆนะเพิ่นกิน มันอยู่เข้าใจว่า เอ้าเพิ่นกินแต่ไอ้นี่บ่รู้ว่าเพิ่นกินไข่ผำ อันนี้ลูกน้อยมัน พี่น้อง เห็นบ่แม่ยุสิได้เปลี่ยน ใบอันนี้ให้เพิ่นแล้วลูกน้อยเพิ่น ตามขอบอันนั้นก็แม่นเบิดนะพี่น้องค่ะ ตามกระถาง ว้ายไก่ก็กินของแม่ยุ โอ้ย <laughs> บ่ทันจ่อยพี่น้องเอ้ยไก่กินเบิดแล้วเดี๋ยวแม่ยุเฮ็ดให้ใหม่ ลืม เดี๋ยวสิไปเฮ็ดไออาหารให้เพิ่นใหม่ก่อน สำหรับคลิปนี้แม่ยุวรีก็ขอฝากไว้แค่นี้ก็เนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แม่ยุวรี channel แน่เด้อค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ